มันเกิดขึ้น คนเห็นเด็กรุ่นใหม่เห็น เห็นว่าเฮ้ยอนาคตกูอยู่ตรงไหนวะเศรษฐกิจก็ล้มเหลวประเทศก็ล้มเหลวเทคโนโลยีก็มาแรงกูกูไม่มีอะไรเลยเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเด็กไม่รู้ไม่เข้าใจก็คิดว่า ต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากแนะนำว่า ปฏิรูประบอบประชาธิปไตยโดยการแก้รัฐธรรมนูญ ที่เป็นประชาธิปไตยอย่างยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญสี่สิบเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมาก ซึ่งผมไม่ได้ร่างแต่ผมใช้และผมรู้มันเป็นประโยชน์ ต่อบ้านเมืองต่อการบริหารประเทศ จะได้รัฐบาลที่ดี วันนี้เราได้รัฐบาล ที่ไม่ ที่รูปแบบของการมามันไม่ดีแล้วยังไม่เก่ง แล้วยังคอร์รัป แล้วไม่ตามโลกไม่ทันและไม่สนใจจะตามโลกทำให้เด็กไม่มีอนาคต เด็กก็เลยไปโทษ ว่าเป็นเกี่ยวกับสถาบันความจริงไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวจริงเพราะผมเนี่ยอยู่ตั้งแต่เป็นนักธุรกิจ นะจนร่ำรวยมา แล้วจนมาเป็นนายก มามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นรองนายกเป็นนายกมาเนี่ย ผมเป็นนายกเมื่ออายุเพียงห้าสิบเอ็ด กว่า เพราะนั้นผมจะเห็นหมด และผ่านมาทุกอย่าง และผมเป็นคนที่ ทำงาน หกปีเกือบหกปีเนี่ยใกล้เจ้านายที่สุด แล้วผมเนี่ย ถวายงานให้พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ผมยังเป็นนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ ผมผมรู้ดีว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะมีอนาคตที่ดี ต้องได้รัฐบาลที่มีความสามารถในการบริหาร และมีวิสัยทัศน์ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นมันต้องมาด้วยกรอบรัฐธรรมนูญที่ดีแล้วก็ต้องมีองค์กรอิสระที่ยึดโยงกับประชาชน ที่รักษาความยุติธรรมให้กับประชาชน เมื่อนั้นประเทศไทยเราจะ อยู่นิ่งไม่เกี่ยวเลย ทีนี้เอามานั่งมองเนี่ย